อ่ะ ก็กราบสวัสดี สวีดัสแฟนคลับแฟนช่องพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจ๊เอี้ยง Channel ครับพี่น้อง FC เนาะ มาแสดงความดีใจ หลังหวยออกบริมาพี่น้อง FC เนาะ วันนี้วันที่19แล้วพี่น้อง FC 19แล้ว อ้าว อิหยังละมานอนอยู่ในรถนี่พี่น้อง เพิ่นเอามาใหม่เด้อนี่พี่น้องเพิ่นเอามาใหม่เด้อนี่ เพิ่นเขาก็มาหอดบ่สิเรียกจังไดสิเด้ นี่พี่น้อง FC เพิ่นไปไถ่ชีวิตมา หลังจากมีโศกมีหมานเพิ่นก็ไปไถ่ชีวิตงัวมาพี่น้อง FC เก็บเงินบ่ทันเบิดจะว่าสัจจะนั่งวะพี่น้อง61รอบที่ผ่านมา นี่พี่น้อง FC เจ๊นางเพิ่น ส่งหมานลำรวยพี่น้อง FC สำหรับรูปแบบแนวทางเจ๊นางรอบที่ผ่านมาเนาะ รอบที่ผ่านมา พี่น้องเพิ่นไปไทยมาใหม่วะนี่ไหม เพิ่น เขาก็มาหอดได้นี่พี่น้อง FC สงสัยนี่ โอ้ แล้วบ่ายๆแล้วพี่น้อง แล้วไปไถ่ชีวิตมาใหม่โชคหมันแล้วโชคหมันมาหันพี่น้อง FC ไปหาไถ่ชีวิตงัวมากแบบนี้พี่น้องโอ้ รูปแบบแนวทางเจ๊นางรอบที่ผ่านมาครับพี่น้อง FC ทุกท่านที่ห้าฝาปิ่นกันนะเลยพี่น้อง <coughs> งวดที่หาดิ นี่ รูปแบบแนวทางของเจ๊นางรอบที่ผ่านมาโอ้แดดแดดพี่น้องแดดแดด หันหาหนีนี่บาทกัน นี่พี่น้อง รูปแบบแนวทางรอบที่ผ่านมาครับพี่น้อง FC ของเจ๊นางเนาะ เข้าที่61ตรงๆเนื้อเน้นเน้นแขนแขนเลยพี่น้อง รอบนี้กะ รอแป๊บหนึ่งพี่น้อง FC เพิ่งมาหอดครับพี่น้อง FC เพิ่งมาหอด เพราะท่านได้บอกดีจ้านะเพิ่นอยู่แขกเพิ่นจะหลายๆพี่น้อง FC เนาะ รูปแบบแนวทางของเจ๊นาง กำลังให้ห้าฟ้าเปลี่ยนครับพี่น้อง FC หางวดผ่านแล้วหางวดติดแล้ว งวดนี้เขาทะเบียนรถครับพี่น้องเพิ่นฝันว่าทะเบียนรถ <coughs> คันนี้ ทะเบียนรถคันดำนี่ ถอยหลังออกมันจังสีแมนเพิ่นว่าพี่น้อง FC ถอยหลังก็สิเป็น61ตัวมันจังสีแมนเสร็จแล้วว่าแมนดีหลีพี่น้อง FC ตัวสันฝันแม่นแม่นเจ๊นางนะ ฮะ เขาไปหาเจ๊นางพี่น้อง FC เพิ่นฝันตองวดไปเนาะ ดีใจนะเพิ่นได้พี่น้อง FC ผู้ใดโสดผู้ใดมานก็ได้ผู้ใดเป็น FC เจ๊นาง ก็ดีใจนำครับพี่น้อง FC เนาะไปต่อครับพี่น้อง FC ไปจากกับเจ๊นางครับพี่น้อง FC เนาะว่ารูปเป็นแนวทางของเพิ่นเสียออกมาลักษณะแนวใดงวดนี้ครับพี่น้อง FC เนาะ สวัสดีครับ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 
ครับโอ้ไปยังไงมายังไงอาจารย์แหละ
จับร้อยตัว
จอบร้อยบ่
เขามาเอากันจนขี้ข้านเอาแล้ว
คุณเด้อคุณเด้อผู้คนฝันแม่น
โอ้ แม่นอีหลีตัวละเนาะ ถอยหลังออกมันจะสิออกเนาะระหว่างเนาะ
ถอยหลังก็ออกไปหันหน้าออกมาก็จะออกง่าย
เออ ถอยหลังออกไปออกมามันจะสออกง่ายจี
อืม ยามออกมันค่อยออกง่าย
หลายหมื่นอยู่ตัว
เก็บเงินไปทันแล้วใส่แล้วว่ะ พี่น้อง เก็บเงินไปทันแล้วอยู่ หยากากสากเลยวะเจ๊
อ่า
มีไม่ใช่รอดเจ๊
หาเพิ่งลอตเตอรี่แล้ว
ฮะ
ลอตเตอรี่ก็ได้แล้ว
ลอตเตอรี่ก็ได้
ไอ้ตัวบ่เห็นปลาวันนั้นเพิ่นเอาไปลงแล้วเจ็ดใบ
ปะเตอ
เพิ่นมาก่อนล่ะ
โทษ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 เขามาลอยกันจ้ะนี่
อืม
ผู้จอบก็จอบผู้ลอยก็ลอยจ้ะนี่
อืม
โอ้ เจ็ดใบเลยจี
เจ็ดใบแล้วเพิ่นเอาไปลงแล้วเด้
เออ
บาดนี้เพิ่นแคปจอไปมีเพจหนึงเอาฉันไปลง
เออ
ไอ้รวมคนดัง ไปลงเพจลงรวมคนดังเอาลอตเตอรี่เลยไปโชว์
เออ
ลอตเตอรี่อันที่เพิ่นเอาไปลงไป
ลงคนดังเลยจี
ในเพจรวมคนดัง
อืม
นี่นายพอวอยอ้าว
ดังแล้วจีดังแล้วจี
ดังอยู่ยากเลย
เออ ไปไกลแล้วเจ๊นางครับพี่น้อง FC หางวัดติดๆแล้วพี่น้อง หางวัด
ดังจนอยู่ยากเลยเดี๋ยวนี้
แล้วบอกคือดูหลายก็กินน้ำเก็บเด้
ไอ้ยา
แล้วมือน้ำเก็บเจ้าเด้
น้ำเจ็บเลยเจ๊
เขาไปออกเพจคนดังแล้ว
โอ้พ่อโทษโทษโทษดังไงแล้วดังไงดังไปไกลแล้วพี่น้อง
ดังไปไกลแล้ว
อืม
เป็นยังไงเนาะ
ไปเจ๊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 ต้องวัดไปเจ๊
เด้มาเป็น ตกมันนะ ได้ไปแล้วเด้เพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่แล้วเลขออกไปแล้วเด้
ไม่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 
เพิ่นไปหาซื้อลอตเตอรี่บ่มีแล้วเด้เพิ่นว่า
ปาด
เจ้ามาซา
นั่นผู้ลอยก็ลอยอ่ะ
ปล่อยเพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่แล้วผู้ลางคน
โอ้ยยา เขาไปซื้อแล้ว
อืม
อ๋อ
ยูทูบไปซื้อเอง
เพิ่นฝันว่าไงก็เจ๊
อืม
เจ๊ฝันว่าไงก็
ฝันว่าพวกเก่าหลายจุ่มกล้วยมาเต็มเดินบ้านเทิงกล้วยเทิงงัว
จูงควายมา
อืม มาเลี้ยงเดินมาในเดินบ้านนี่ล่ะ ต่องวดเด้อนี่
เออเออต้องวัดต้องวัด
งวดใหม่เด้อ1 พฤศจิกาย
1 พฤศจิกาเด้อ
นแม่น
พี่น้อง FC ฝันว่าได้ก็เจ๊
ฝันว่าเพิ่นจูงกล้วยเขามาเต็มเดินบ้านเทิงงัวเทิงกล้วย
จูงควาย
อืม
พอมาเตรียมเดินบ้าน
อืม
อืม
ให้พ่อใหญ่นี่ว่าให้เพิ่นน่ะเขามาเฮ็ดหยังเพิ่นดอกว่างัวข้อยก็มีซั่นน่ะ
เออ
มันไปกินหยังมาหน่อยก็บ่ทนตัวซั่น
มันกินหยังวะหน่อยข่อยเบิดตอนตัวเตี้ย
อืม ให้พ่อใหญ่ แล้วเด งัวตัวหนึ่งหลดออกลูก
ฮะ
มีงัวตัวหนึ่งหลดออกลูกมา
เออ
งัวก็มาออกลูกไปใส่ ในความฝันผู้จูงงัวผู้จูงกล้วยมากกับผู้เก่าผู้เป็นตายแล้วผู้เป็นขับรถฉันหั่นล่ะ
เออเออ
จูงเขามาเต็มอยู่ในนี่
เพราะงี้นั่นแหละให้เลยให้เลขเป็นแม่นเลยเจ๊
อ่า
อืม
เต็มอยู่นี่ เต็มงัวเต็มกล้วยแตกยาวๆอยู่
อ๋อ
บ้านเลขที่แบบนี้225
225จูงเข้ามาในบ้านเดี๋ยวบ่เจ๊
เดินบ้านเต็มเบิดกันยังวะ
ปัดตัว225
บอกฮอดบ้านเลขที่เขาเอาน้ำฮอดหมอง
โอ้ยหยากากสากได้เลยนัง
ถ้าบอกเลขที่หลายงวดต่อกันแล้ว
กล้วย กล้วยกับ446 449
มันยิ่งอย่าง 61เด้
449มันวะ
ถ้าบอก
แมน
91กับ61กิน
449
แมน ในใจ มีถามผู้เฒ่าว่าเพราะว่ากล้วยมันสี่ขาเด้
แม่นแม่น
<laughs> งัวกับสี่ขา
แม่น แม่น
ก็เลยว่ามันมีงัวนำงัวก็เลยคิดว่าเอา
นี่ผู้ใดผู้เอาไปว่า จิบคน
หาเก้าเก้าหาใส่ไปนำ หามมาทั้งบนทั้งล่าง
4959เนาะ
แม่นเพราะว่างัวหาเพิ่นว่างัวน้ำหา บ่ได้น้ำเก่ากล้วยน้ำเก่าเพิ่นว่า
59พี่น้อง
ผู้เฒ่าเพิ่นมาเด้ฝันที่เพิ่นเล่าฟัง
แม่นแม่น เพราะว่าฝาฟันเห็นว่าเห็นควายมีแต่49
49หาเก่าเพิ่นว่าเด้
เพราะว่ารูปแบบแนวทางว่าหันจังเป็นจานเก็บเงินพันแล้วอยู่พี่น้อง เขาจะไปหาลอตเตอรี่หนีจากเลย
ไปแล้ว รถไปแล้ว25
อ๋อ
บ่แน่
ครับ
แต่คันให้เลขสามตัวไป มีสี่หางมี225 449แล้วก็925
925
แม่นใจมากเล่น
เด็กชอบพี่น้อง
ห้าห้ามันอันนี้นะ
925ติ
แม่น925ที่หาเพิ่นไปหาใบลอตเตอรี่ไว้
ให้ไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลเลยสักก่อนพี่น้อง FC โค้งสุดท้ายสิไม่หยอดจะน่าอีกทีนึงเราให้เราไปหาเก็บเงินก่อน
แล้วก็ไอ้ มีอัน06กันละที่ศูนย์ให้พ่อใหญ่นี่ เท่านั้นละที่เพิ่ม
อ๋อเราสิมี06
06แล้วก็
06ที่
06 24ทดกันหนึ่ง เพราะว่ามันมีสองอย่าง มีทั้งงัวทั้งควายในใจตีไป
เออ
แต่ที่424 25 49เท่านั้นในใจเด้
ครับ ครับ หาขอบคุณพุทธเจ้าครับพี่น้อง FC หาโชคหาหมานับกันน้องเจเนาะ
แม่น
หาโชคหาหมาเดี๋ยว
มีเท่านั้นแหละตัวเน้นก็มี49 25 24
49
49
25
24
24
เท่านั้นแหละ
อ่ะพี่น้อง
ในใจมักเพราะว่ามันมีสองอย่างงัวควายก็เป็นสองมันสี่ขานะเตียวเองได้เนี่ย
แม่นแม่นแม่น
<laughs> ความคิดเตียวเอง
หาโชคหาหมานเนาะเจ๊เนาะ
จ้า
ขอบคุณขอบคุณเจ๊นางครับพี่น้อง
เท่านั้นละบ่หลายดอกเนาะ
ครับสวัสดีครับ อ่ะพี่น้อง FC ทุกท่านนี่คือรูปแบบแนวทางครับพี่น้องชุดต่องวดของเจ๊นางครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ฝากไว้เป็นแนวทางเด้อสัตว์เราอะ รูปแบบแนวทางงวดนี้ครับ49 59 06ชุด3ตัวครับพี่น้องจะเป็น225ที่ตัวมักตัวชอบก็คือ925เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้รูปแบบแนวทางของเจ๊นางที่หลายคนรอคอยครับพี่น้อง FC ชุดต่องวดมาทันที รวบเงินเก็บเงินบ่ทันแล้วจ้ะพี่น้องเก็บเงินบ่ทันเบิดอยู่ ลอตเตอรี่กับ8ใบบ่ทันได้ไปขึ้นอยู่ซั่นแล้วว่ะ อัน ที่เหลือก็บ่เก็บเงินบ่ทันได้อยู่ว่าซั่นแล้วว่ะ เก็บเงินมันยังไม่หมดอยู่พี่น้อง FC เอาง่ายๆว่า 200,000 กว่าๆรูปแบบแนวทางงวดที่ผ่านมามันแข็งดีๆเด้อพี่น้องของเรามัน61ตัวเดียวเนาะ61แล้วก็ตรงๆนะของเพิ่นนะ อ่ะหาโชคหาหมานครับพี่น้องฝากไว้เป็นแนวทางรูปแบบแนวทางเจ๊นางงวดวันที่1 พฤศจิกา2568เนาะ อ่ะเจอกันใหม่ครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ